ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้มาอยู่ในรายการ 24 ชั่วโมงใน blox fruits นะ
เฮียใครมาฆ่าวะ
ผมไม่ได้ทำนานแล้ว
เดี๋ยวไม่ดีเลย ไหนดูดิค่าหัวอะไร
รายการเนี้ย โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลง
ค่าหัวก็ไม่ได้เยอะอะไรนี่
เดี๋ยว
ห้าว
เราจะไปเริ่มการ ฟาร์มกันเลย อันดับแรกผมก็ จะไปตรวจดูก่อนว่าบาร์กี้เกิดยังแต่ว่า
ฟาร์ม อันนี้ฟาร์มได้แล้วบอสบากีเกิดยัง
ถ้าเกิดผมไปตรวจดูเฉยๆแล้วไม่เอา quest ไปด้วย ผมจะเสียเวลากลับมารับ ผมก็เลยรับ quest บาร์กี้ไปก่อนเลย
ไหนดูดิบอส โอ้ไม่เกิด
แล้วผมก็ไปดู แล้วผมก็ผิดหวัง
ยกเลิก quest
เพราะว่าบอสบาร์กี้ไม่เกิด แล้วผมก็ จะกลับไปฟาร์ม
โอ้ยต้องกลับมาทำ quest ใหม่นี่
ผมก็เลยรับ quest เวล 40 พอผมมาถึงจุดฟาร์ม ผมก็ลากมอน3ตัวมารวมกันเพื่อฆ่ากันทีเดียวเลย ผมก็เอา stab ดาบมา แล้วผมก็ลากมอนมา 1 2 3แล้วผมก็ฟันโดยฟันทีเดียวตายเลย เพราะว่าผมตัดต่อไงล่ะ นี่ผมก็ฟันทีเดียวตายเหมือนกันดีไหม ตายเลย เพราะผมตัดต่ออะทำไงได้
ลง quest ต่อ
ต่อไปผมก็ต้องไปรับ quest
แล้วก็ไปฟาร์มต่อ
ตอนแรกผมจะรับ quest ที่2นะ แต่ว่ามือมันไปโดน
เฮ้ยไม่ใช่ quest นี้
เลเวล 30ผมก็เลยแบบ
ขอ quest หนึ่งสิ
ขี้เกียจรับต่อขี้เกียจรับอันที่2 quest อันที่2ผมก็เลย
เอา quest นี้ก็ได้
เอา quest อันที่1ไปแม่งเลย
ตรงนี้น่าจะฟาร์ม
ผมก็เลยลากมอน4ตัวมารวมกัน ผมก็เลยฟันทีเดียวตายเลย
นี่เลย เสร็จโจร
พลังการตัดต่อนั้น อันนี้ก็เหมือนกันครับ พลังการตัดต่อ แล้วผมก็เหลืออีก2ตัวผมก็เลยไปตีมอนตัวที่2แต่ว่ามอนตัวนั้นมันมีคนผ่านมา
เหลืออีกสองตัว
มันก็เลยตามคนนั้นไป
ตัวหนึ่ง
ผมก็รีบฆ่ามอนตัวนั้น
มันจะไป เอ้ยบอสบากี้เกิด
แล้วผมก็มาฆ่ามอนที่มันตามคนไปก่อน
อู้
แล้วผมก็สังเกตว่าเห็นวากี้เกิด ผมดีใจมาก ผมก็เลยรีบฆ่าไอ้
โอเค
มอนตัวนี้ ผมก็เลยไปรับ quest บากี้แล้วผมก็สังเกตว่าเวลผมนั้น
โอ้ไม่ใช่ quest นี้ด้วย quest บากี้
59 แล้ว ถ้าเกิด
อัพ stat แป๊บโอเคไป
ผมรับ quest บากี้เมื่อไหร่ เวลผมก็จะถึง
เริ่ม
60 แล้วผมจะได้ไปเกาะทะเลทรายได้ หลังจากผมก็ไม่
ว้าวเจ้าบอสบากี้
พูดมากทำเพลง ผมก็เลยจะไปตีบากี้ ตอนแรกผมเคยชินใช้ดาบตีบากี้แต่ผมลืมไปว่าบากี้มัน
เอ้ยลืมไปว่ามันกันดาบโอ้ไม่นะ
มีผลบากี้ ผมก็เลยใช้ผล ไฟ ทำการยิงไปทีเดียวมันตายเลย
จะกด โอ้ชนะแล้ว
พลังการตัดต่อครับ
ไปเกาะต่อไปได้อย่างเย่้ไปเกาะทรายได้แล้ว
เล สุดผมก็เวล 60 สักที
ว้าวดีใจจังเลย
หลังจากนั้นผมก็รีบบินไปเกาะทรายเลย
จะได้ปิดคลิปสักที
ตอนนั้นผมดีใจมากเพราะว่าผมได้ไปเกาะใหม่สักที อยู่แต่เกาะเก่าๆเดิมๆมันน่าเบื่อมาก ช่วงนี้ผมไม่ได้ทำรายการ 24 ชั่วโมงใน blox fruit บ่อย แต่ว่าบอกเลยว่าช่วงเนี้ยผมทำบ่อยแน่นอน เพราะว่าไม่มีอะไรทำไง ผมทำรายการ 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงทุกๆวัน
โอ้ ควรจะมาถึงเกาะทราย
เสาร์
เซสเปาก่อนเลย
อาทิตย์แล้วก็ วันพุธนะ
นี่ ต้องเซสเปาก่อน
โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด
ได้ปิดคลิปแล้วโว้ย
ไลค์ช่อง The Box 2223 ด้วยนะครับ
เย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
้บาย